แม่น้อง6เดือนนะคะเริ่มทานข้าวมื้อเช้านมแม่ล้วนต้องทานน้ำปริมาณเท่าไหร่คะตอนไหนบ้าง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
6เดือนนะคะเริ่มกินข้าวแล้วนะคะนมแม่ล้วนต้องทานน้ำปริมาณเท่าไหร่อันดับแรกนะคะคุณแม่จ๋าถ้าลูกของเรากินนมแม่เยอะอยู่แล้วถ้าคุณแม่คิดว่าลูกกินนมเยอะอยู่แล้วแต่ว่าโดยทั่วไปเวลาที่แบบกินเต้าถ้ากินเต้าเนี่ยเราจะไม่รู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราปั๊มนมแม่ออกมาใช่ไหมคะเราจะเห็นปริมาณน้ำนมถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่ค่ะกินนมเยอะอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ต้องกินน้ำเยอะก็ได้แต่ถ้าคุณแม่ซีเรียสกังวลกลัวว่าโอ๊ยแม่เดี๋ยวลูกจะท้องผูกหรือว่าน้องจะแบบอืดยากอืดแข็งคุณแม่สามารถให้ลูกนะคะกินเป็นน้ำต้มสุกนะคะเนาะหลังจากที่กินข้าวแต่ละมื้อ 2-3 ออนซ์ต่อมื้อค่ะตอบให้แล้วนะคะคุณแม่ฟ้าฝนนะคะเนาะ